จริงๆวิธีแก้เรื่องนี้ง่ายมาก นะครับถ้าคณะกรรมการการเลือกตั้งแม่นยำในยุทธศาสตร์ นะครับแม่นยำในยุทธศาสตร์ใช้หลักนิติรัฐ ใช้หลักนิติธรรมว่ากันทุกฝ่ายใครทำผิดว่าไปใครไม่ทำผิดก็รอดไปแค่นี้ประเทศไทยก็จะสามารถเข้าสู่ความสงบได้โดยง่ายนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มฮะของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจฮะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของการชุมนุมประท้วงนะครับซึ่งตอนนี้ทางเจ้าที่ของรัฐโดยเฉพาะฝั่งทหารก็มีการเตรียมพร้อมนะครับกำลังทั้งทางบกทั้งทางเรือทั้งทางอากาศเพื่อรับม็อบที่อาจจะเกิดขึ้น
ไว้กับพี่น้องชาวลำพูน ว่าแรงงานของลำพูนจะไม่ลำบากลูกหลานชาวลำพูนจะไม่ลำพัง สุดท้ายสุดท้ายนี้เกษตรกรเกษตรกร เกษตรกร เช็คเช็คดูอยู่ว่าฟังอยู่หรือเปล่า พูดไม่ผิดรอดูว่าฟังอยู่หรือเปล่าเอาเมื่อกี้ใครฟังอยู่ตบมือหน่อยแล้ว สุดท้ายนี้สำหรับพี่น้องชาวเกษตรกร ของลำพูน ต่อไป ไม่ลำไยอีกต่อไปแน่นอน พอเมื่อพิธาจะตั้งรัฐบาลได้เมื่อไหร่ สิริกัญญาตันสกุลเป็นรัฐมนตรีคลังเมื่อไหร่ สุราก้าวหน้ามาแน่นอน
กนเขามีการออกอ่า มีเจ็ดสิบกว่าคนที่ถูกแขวนเอาไว้ยังไม่รับรองอะครับสสเขตแล้วก็มีของก้าวไกลประมาณเจ็ดคน
ครับ ครับ
เบื้องต้นได้ได้ทราบข้อมูลหรือยังว่าเป็นกรณีอะไรบ้าง แล้วก็จะมีการแก้ต่างในส่วนที่ยังไม่มีการรับรองยังไงบ้าง
เอ่อ ยังไม่ทราบนะครับทราบแต่ข้อเท็จจริงจากพี่น้องสื่อมวลชนว่ายังไม่รับรองทั้งหมดเจ็ดสิบเอ็ดคนนะครับแล้วก็เป็นของพรรคก้าวไกลประมาณเจ็ดคน ของพรรคร่วมฝ่ายค้านทั้งหมด ประมาณสามสิบคนอีกสี่สิบเอ็ดคนเป็นของฝ่ายค้านอันนี้คือข้อเท็จจริงที่รู้อยู่นะตอนนี้แต่ในฝ่ายของพรรคก้าวไกลทั้งเจ็ดคนเนี่ยก็ไม่มีใครทราบเหตุผลแล้วก็กกตจังหวัดก็ไม่ทราบเหตุผลเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นก็คงต้องรอให้เป็นกระบวนการของทาง ของกกตนะครับว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นถึงจะได้ได้แต่ว่าถามทั้งเจ็ดคนก็ยังไม่มีใครรู้เรื่องแล้วก็ถามไปที่กกตจังหวัดก็ไม่มีใครรู้เรื่องอีกเช่นเดียวกันครับ
มองว่าอันนี้มันจะ
กังวลอะไรไหมคะ
ก็มีความสับสนอยู่เล็กน้อยนะครับ
อันนี้จะมีผลในการจัดตั้งรัฐบาลไหมครับ การโดนแขวนไหมครับ
คิดว่าไม่น่าจะมีอย่างที่ได้วิเคราะห์ให้ฟังว่าจากเจ็ดสิบเอ็ดคนเนี่ยมันเป็นฝั่งของเราสามสิบเป็นฝั่งของเอ่อตรงเป็นฝั่งที่ไม่ได้เป็นรัฐบาล สี่สิบเอ็ดคนนะครับเพราะฉะนั้นฝั่งของเราเนี่ยก็จำนวนไม่ได้เยอะแล้วก็แต่ละในพื้นที่เนี่ยก็คิดว่าถ้าได้ทราบถึงเหตุและผลเนี่ยก็น่าจะชี้แจงได้ทุกกรณีนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรที่เป็นที่น่ากังวลใจหรือทำให้การจัดตั้งรัฐบาลสะดุดได้ครับ
ตอนนี้กกตครับเริ่มจะรับรองมีข่าวว่าจะรับรองแล้วตอนนี้เรื่องประเด็นที่คนพูดถึงก็คือประธานสภาตอนนี้มีได้ข้อยุติยัง
ครับ ครับ ก็มีความคืบหน้านะครับแล้วก็รอดูจังหวะเวลานะครับว่าในช่วงที่มีการเปิดสมัยประชุมแล้วก็มีการที่ต้องเลือกประธานสภาจังหวะที่เหมาะสมก็คงจะเป็นช่วงนั้นนะครับแต่ก็เรียนได้ว่ามีความคืบหน้าพอสมควรครับ
ยืนยันว่าก้าวไกลยังไม่ไม่ทิ้งตำแหน่งนี้นะครับ
เดี๋ยวรอฟังเดี๋ยวรอฟังในจังหวะที่เหมาะสมแต่ก็เป็นการพูดคุยกันภายในระหว่างเพื่อไทยกับก้าวไกลแล้วก็มีความคืบหน้าครับ
วันนี้ครบหนึ่งเดือนแล้วเนี่ยค่ะอยากจะเรียกร้องอะไรไปทางกก
ครับ
เรื่องมีเรื่อง
ตในเรื่องของการรับรองสสบ้างไหมคะ
เมื่อวานนี้
เดี๋ยวทันแป๊บนึงนะครับเอาว่าไงนะครับ
ครบหนึ่งเดือนแล้วอะค่ะสำหรับเอ่ออยากจะเรียกร้องอะไรไปทางกกตเพิ่มเติมอีกบ้าง
ก็คง ผมเป็นคนที่มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับแต่ว่าถ้าเกิดดูจากที่พี่น้องประชาชนก็ดีหรือว่า อย่างเครือข่ายภาคประชาชนอย่างไอรอก็แสดงให้เห็นเขาเปรียบเทียบให้ดูของตุรกีก็เลือกตั้งวันเดียวกันแต่ว่าของตุรกีเขาทำงานแล้วนะครับของเพื่อไทยเนี่ยของประเทศไทยเนี่ยก็ยังมีระยะเวลาที่ ยังใช้เวลาอยู่แต่ก็ต้องอธิบายให้เข้าใจว่าระบบของตุรกีกับระบบของไทยการปกครองมันไม่เหมือนกันก็อาจจะใช้เวลานานก็ให้เวลากกตทำงานอย่าง มีมีทั้งความโปร่งใสและก็ประสิทธิภาพให้มากที่สุดแต่ว่าประชาชนคนไทยก็รอไม่ได้นะครับเพราะต้องการที่จะมีรัฐบาลที่เริ่มทำงานได้ทันที
กกตเขายังไม่ได้รับรองเขาบอกที่ไหนว่าเขาไม่รับกติกา มึงมาโดนล้างสมองไอ้สัตว์ทำไมพรรคก้าวไกลเป็นเทวดาเหรอ เขาร้องไม่ได้มันร้องได้มันเป็นสิทธิ์ของเขามึงนั่นแหละไม่รับกติกาไอ้สัตว์เป็นส้มพ่อมึงตายควยเย็ดแม่ พวกมึงนั่นแหละไม่ยอมรับกติกา ต้องให้เวลากกตเขาทำงานแล้วก็ต้องทำตามกฎหมายที่รัฐธรรมนูญมันบัญญัติไว้พ่อมึงตาย มันยังไม่ถึงขั้นตอนเลยทำไมไม่ยอมรับกติกาคนแพ้เอาไอสัตว์มันยังไม่เสร็จมันต้องให้เวลากกตเขาทำงาน เขาต้องรับรองสสเขาต้องตรวจสอบว่าไอคนนี้เนี่ยคุณสมบัติครบไหม คนที่ไม่ยอมรับกติกาคือพวกมึงนั่นแหละติ่งส้มไอ้เหี้ย ความตรรกะความคิดของมึงมันสุดโต่งมันเหี้ยคนอื่นเลวหมดของมึงถูกต้องหมดของมึงเป็นคนดีหมดไอ้สัตว์ ทำไม ประเทศชาติเป็นของพวกมึงแค่สิบห้าล้านคนเหรอ
เนี่ย อีกต่อมากกตได้ทำการรับรองภายในเจ็ดวัน และประกาศรับรองสส ที่สมัครทั้งหมดสสที่สมัครแล้วมีเจตนาให้สัตยาบันว่าถูกถูกต้องชอบด้วย แบบฟอร์มสส สี่ทับแปด ซึ่งหัวหน้าพรรคเนี่ยก็คือคุณพิธา รับรองลูกพรรคทั้งหมด สามร้อยเก้าสิบแปด คนในในเรื่องเขตนะครับแล้วก็รับรองในการส่งปฏิริษีลบ รวมทั้งรับรองตัวเองด้วย นะครับ ผมได้ร้องให้กกตสอบว่าคุณสมบัติของคุณพิธาเนี่ย มันหมดไปตั้งแต่ปีหกสองแล้ว แต่คุณไปดูนะครับ คำพิพากษาของคุณศิระเจนจาคะ ให้ตัดสิทธิ์คุณ คุณศิระในวันที่ยี่สิบสี่มีนาคมปีหกสองนะครับ ฉะนั้นคุณพิธาเนี่ยหมดสิทธิ์การเป็นสส ตั้งแต่ปีหกสองแล้ว แล้วคุณพิธาเนี่ยยังมาสมัคร เป็นหัวหน้าพรรคซึ่งขัดต่อพรบว่าด้วยหัวหน้าพรรค พรรคการเมืองนะครับคุณก็ผิดอีก นะครับคุณเสี่ยงมากเลยที่จะโดนข้อหาจำคุกนะฮะเพราะคุณเจตนา
ในเชิงปรากฏการณ์เราคงเห็นนะครับพิธาก็ไปเดินสายในจังหวัดต่างๆคราวนี้ก็มาทางภาคเหนือลำปางลำพูนเชียงใหม่นะครับโดยใช้ จ้างสื่อท้องถิ่นนะว่าง่ายๆนะทำการประชาสัมพันธ์นะว่าจะมาก็ปลุกกระแสในโซเชียลมีเดียนะว่าพิธาไม่รับความยุติธรรมนะก็มีการพูดว่าก็จะมีการเหมารถนะไปรวมตัวชุมนุมประท้วง ถ้าพิธาไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีในขณะเดียวกันกลุ่มไอลอนะฮะซึ่งก็เป็นกลุ่มของใจอึ้งภากรนะฮะซึ่งเป็นผู้ต้องหาตามมาตราหนึ่งสองฮะก็หลบหนีอยู่ใน ประเทศอังกฤษนะฮะก็ออกมาเรียกร้องให้คณะกรรมการการเลือกตั้งนะฮะรับรองนะครับบรรดาสสให้หมดให้เร็วที่สุดไงงั้นพวกเขาจะชุมนุมประท้วงครั้งใหญ่เกิดขึ้น ในเชิงงานสังเคราะห์นะครับประเด็นตอนนี้น่าสนใจคณะกรรมการการเลือกตั้งได้มีการรับรองนะฮะสสที่ไม่โดนร้องเรียนไปแล้วสามร้อยแปดสิบคน การรับรองจำนวนสามร้อยแปดสิบคนตอนนี้ ปรากฏว่ามันยังไม่จบ นะไอ้เรื่องจบไม่จบเดี๋ยวผมมาทำอีกคลิปหนึ่งแต่ประเด็นที่น่าสนใจคือในส่วนการเตรียมพร้อมของเจ้าที่ของรัฐโดยเฉพาะรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ที่ต้องรับผิดชอบหน้าเสือตอนนี้ต้องทำอะไรบ้างนะครั้งสุดท้ายพลเอกประยุทธ์ประชุมคณะรัฐมนตรีก็อารมณ์ดีเดินออกมาหลังจากที่เจออนุทินชาญวีรกูลนะเจอพลเอกประวิตร นะครับแล้วก็ พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาสามปอเจอก็อารมณ์ดีเดินออกมาไม่ยอมพูดเรื่องไอทีวีไม่พูดเรื่องทักษิณนะอ้างว่าก็ไปตั้งรัฐบาลให้ได้ก็แล้วกันนะ เออพลเอกประยุทธ์ก็คงเข้าใจว่าเรื่องมันคงจะเข้าสู่สภาผู้แทนราษฎรนะครับนั่นหมายถึงว่าก็มีการสั่งการให้มีการเตรียมพร้อมทัพบกทัพเรือทัพอากาศนะครับก็ช่วยกันปกป้องสภาผู้แทนราษฎรซึ่งเหตุการณ์แบบนี้เคยเกิดขึ้นมาก่อนไหมเคยเกิดขึ้นมาก่อนนะครับหลายต่อหลายรอบ เป็นที่มาของสสสว ต้องหนีออกจากสภาผู้แทนราษฎรทางเรือ นะครับหนีแบบไม่คิดชีวิตเลยทีเดียวเพราะมีม็อบบุกเข้าไปในสภาผู้แทนราษฎรนะซึ่งมีทั้งม็อบเสื้อแดงมีทั้งม็อบกบสนะฮะทำให้เกิดความวุ่นวายเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องรอบนี้นะฮะก็มีการเดินสาย ปลุกม็อบนะฮะปลุกกระแสจะต้องเป็นนายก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 นะฮะก็เดินสายไปตามนั้น ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองทราบหรือยังว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ ทราบแล้วฮะ ผมเรียนหุ้นส่วนนะว่าก็ทราบแล้วไงว่าแน่นอนนะถ้าเกิดเกมเป็นแบบนี้ นะถ้าพิธาไม่ได้เป็นนายกนะก็จะเกิดการชุมนุมประท้วงต่อต้านจากส้มจากแดงถ้าพิธาเป็นนายกก็จะเกิดการชุมนุมประท้วงจากฝั่งเหลืองฝ่ายไหนเป็นนายก เกิดความวุ่นวายภายในประเทศ และจะกลาย เป็นสงครามกลางเมืองอย่างแน่นอนแน่นอนฮะสิ่งที่ตามมาคือต่างชาติก็จะเข้ามาแทรกแซงกิจการภายใน ตอนนี้สื่อตะวันตก นะฮะมองว่าจะเกิดความวุ่นวายภายในประเทศหรือไม่ นักวิเคราะห์สื่อนะเชื่อมั่นว่าจะเกิดความวุ่นวายภายในประเทศ ยาวนานนะครับหากพิธาไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีนะพวกเราทราบหรือยังทราบแล้วนะครับรัฐบาลคือประชาชนนะฮะทราบแล้วส่วนรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ทราบหรือยังก็มีการเตรียมพร้อมเอานักเรียนจบใหม่ของตำรวจ นะฮะเข้ามาประจำการ หน่วยสลายการชุมนุมคือเป็นนักเรียนในสิบจำนวน สองพัน นายนะก็มีการดูแลคณะกรรมการการเลือกตั้งดูแลส่วนต่างๆขณะเดียวกัน นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็มีการสั่งกองทัพ นะทัพบกทัพเรือทัพอากาศก็เตรียมพร้อมทางบกทางเรือทางอากาศเนี่ยเตรียมพร้อมพาสสหนีพาสวหนีหากเข้าสู่กระบวนการโหวต นายกรัฐมนตรี นะครับซึ่งระหว่างการโหวตนายกรัฐมนตรีถ้าสวไม่รับรองก็จะมีการบุกสภาเล่นงานสสเล่นงานสวนะทำร้ายทำลาย เหมือนที่เคยมีมาซึ่งสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นมาแล้วในตลอดระยะเวลา เก้าสิบ ปีที่ผ่านมานะครับในการเลือกตั้งของประเทศไทยจริงๆวิธีแก้เรื่องนี้ง่ายมาก นะครับถ้าคณะกรรมการการเลือกตั้งแม่นยำในยุทธศาสตร์ นะครับแม่นยำในยุทธศาสตร์ใช้หลักนิติรัฐ ใช้หลักนิติธรรมว่ากันทุกฝ่ายใครทำผิดว่าไปใครไม่ทำผิดก็รอดไปแค่นี้ประเทศไทยก็จะสามารถเข้าสู่ความสงบได้โดยง่ายนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
ทุกอย่างก้าวที่พระองค์ทรงก้าวพระบาท ทุกหยดหยาดพระเสโทที่รินไหล เพื่อฟ้าเพื่อดินหรือเพื่อใคร หากไม่ใช่ เพื่อคนไทยเพื่อปวงประชา ต่อจากนี้เราจะก้าวตามรอยพระบาท จะไม่คลาดขยาดกลัวความชั่วช้า ก้าวไปทำแต่ความดีมีศรัทธา ก้าวยังกล้าไปด้วยกันไม่หวั่นไหว แผ่นดินไทยคงร่มเย็น เป็นสุขกว่านี้ ถ้าน้องพี่ ทุกหนแห่งร่วมแรงร่วมใจ ก้าวไปตามรอยพระบาทตลอดไป เทิดทูนองค์พระภูมิพลไว้ตลอดกาล ถึงวันนี้จะไม่มีพระองค์อีกแล้วแต่ยังทรงเป็น ดวงแก้วสถิตเพลิดเพลวอยู่ในหัวใจ ขอปฏิญาณจวบจนวันชีพสลายก้าวตามรอยพระบาทไปเพื่อแผ่นดินไทยเพื่อพระราชา ขอปฏิญาณจวบจนวันชีพสลาย จะก้าวตามรอยพระบาทไป เพื่อแผ่นดินไทย
ถ้า ไม่สามัคคีกัน ไม่ปรองดองกัน ประเทศชาติล่ม เมื่อล่ม เราจะไปอยู่ที่ไหน
เพื่อพระราชา